ที่ Lexus Auto City เราให้ความมั่นสัญญาว่าเราจะมอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าคนสำคัญ ด้วยมาตรฐานบริการที่เหนือระดับ เราใส่ใจทุกรายละเอียดตั้งแต่ก้าวแรกที่ลูกค้าเดินเข้ามาในโชว์รูม รับชมรถ Test Drive รถ จองรถ รวมจนไปถึงวันที่ส่งมอบรถ และที่สำคัญนะครับ การดูแลหลังการขายครับ เราพร้อมเคียงข้างให้บริการด้วยทีมงานมืออาชีพ ซึ่งได้รับการยอมรับและได้รับรางวัลจากบริษัทแม่และบริษัทในเครือไทยรุ่ง เรายึดถือความพึงพอใจของลูกค้าเป็นหัวใจสำคัญ เราจึงตั้งใจที่จะออกแบบพื้นที่และศูนย์บริการด้วยความพิถีพิถัน เพื่อให้ลูกค้าได้รับความสะดวกสบายและประทับใจทุกครั้งที่ลูกค้าเข้ามารับบริการครับ Lexus Auto City ไม่เพียงแต่ส่งมอบรถระดับพรีเมียม แต่ยังส่งมอบประสบการณ์ที่อบอุ่น จริงใจและเหนือความคาดหมายของลูกค้า เพื่อให้ลูกค้าทุกท่านได้รู้สึกถึงความพิเศษและความใส่ใจในทุกช่วงเวลาครับ
Lexus Auto City.